ดูช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์ถอยโตโยต้าฟรีแจกทุกวันเดือนละคันวันละหมื่นถึงสิ้นปีเลยนะครับเพียงคุณผู้ชมนะครับส่งภาพถ่ายของตัวเองนะครับกับรายการที่คุณชื่นชอบทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์นะครับที่มีโลโก้ช่องติดมาด้วยนะครับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นบาททุกวันนะครับภาพที่ต้องส่งวันต่อวันนะฮะและทุกสิ้นเดือนนะครับจะรวบรวมภาพทั้งหมดจับแจกรถยนต์โตโยต้าวีออสนะฮะรุ่น หนึ่งจุดห้า อี หนึ่งคันมูลค่า หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดคันตรงนี้แจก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 ให้หมดถึงสิ้นปีเลยนะครับส่ง เอ็ม เอ็ม เอส นะครับมาที่ สี่แปดสาม แปดหกเจ็ดแปด สดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ สามทุ่มสิบห้าดูช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์ถอยโตโยต้าฟรี
ตอนเย็นลูกค้าของเขาหรือคนที่ซื้อบ้านเดินเข้าบ้านทำไมจะต้องเข้าในประเทศด้วย
จากคำถามเดียวก่อให้เกิดนวัตกรรม
ใช่ครับ
ติดตามฟาสต์ฟู้ดธุรกิจได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่มห้าสิบที่นี่ช่องหนึ่ง Workpoint
ช่องหนึ่ง Workpoint การันตีช่องคุณภาพอันดับหนึ่งด้วยซุปเปอร์สตาร์ซีรีส์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มยี่สิบนาที จันทร์อังคารพบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเกาหลี ซองเฮเคียว จาก Full House และ Autumn in My Heart ร่วมด้วยสองนักแสดงชายเจ้าบทบาทโจรินซองและคิมบอม